ที่ผมบอกไปคลิปก่อนน่ะที่อาชีพนี้ลงดันกากมาวันนี้ผมก็จะเอาพาไปลงดันนะครับมาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับกับอาชีพเจเนนะครับคือลงวอยนี่เทพจัดเลยนะครับนะน่าจะเป็นอาชีพโนหนึ่งแล้วลงวอยแต่ เราวันนี้เราจะเอาไปลงดันกันนะครับว่ามันจะไหวไหมครับ เอาเป็นดันเปลี่ยนสวิปอาชีพเลยนะ ไม่รู้ว่าผมลงไปยังโอ้โหลงไปหมดแล้วเย็ดเคทำไงเลยทีนี้ โอ้โหลงไปหมดแล้วอ่ะ โหลงหมดทุกอัน ดันการ์ดไหม อ่ะดันการ์ดมาลงซ้ำได้นะครับ ผมจะเอา ระดับไหนอ่ะ ผมจะเอาระดับแปด standard ของเรานะครับนี่ระดับแปด ระดับแปดนี้ถ้าเราลงเราจะได้เจ็ดร้อยหกสิบ หกสิบโนแลนการ์ดนะครับ ลงซ้ำเลยนะครับ ตัวนี้ผมขายพันต้นๆนะครับใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นก็ทักไปขายในเพจได้นะครับลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปให้นะ ลุยครับ มา เอ้ยกระตุกจบแล้วผมโอเคยังอยู่ อ่า ดูเลือดผมเด้งเย็ดเค นี่เราวางต้นไม้ไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมเราวางต้นไม้ไว้ ตรงนี้เลย อาจจะช้ากว่าอาชีพอื่นนะครับ แต่ก็ผมว่าน่าผมว่าน่าจะโอเคนะช้าอยู่แต่ก็ น่าจะไหวนะผมว่า เฮ้ยได้อยู่นะครับเนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่เฮ้ยกระตุกโอ้โหกระตุกครับ เกือบเกือบแล้วนึกว่าหลับ แบตผมน่าจะน้อยด้วยแหละ มันก็เลยกระตุก ได้อยู่นะ เฮ้ย ทำไปเล่นไปนะครับเนี่ย ลงดันการ์ดพอได้อยู่นะ ลงคนเดียวนะครับ ว่างๆก็ไปล่าวอยได้นะ เลือด เลือดเราเด้ง มันเด้งดีมากเลยนะครับ เลือด โอ้โห ฝนตก <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนตก เย็ดเข้ มาตกอะไรตอนนี้เพื่อน โอ้โห มีทรายว่ะ ต่อไป ผมต้องไอ้นี่ก่อนนะ ผมต้องวางต้นไม้ก่อน ไม่งั้นนี่ ตัวรถไล่แน่ นี่ไง ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เฮ้ย เอาเรื่องครับ สุดจัดนะ นี่ไง เดินมาทางนี้ก็โดนต้นไม้ผมสอยอ่ะ <laughs> เฮ้ย มันมัน เห็นไหม ผมยืนแบบชิวๆเลยอ่ะ ปล่อยให้ลูกน้องจัดการนะครับ ไหนเรามีลูกน้องอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ปลูกต้นไม้เรากดครั้งหนึ่งก็น่าจะได้สองรอบนะ เนี่ย ปล่อยลูกน้องจัดการเลย เรายืนนิ่งๆเลย ชิวๆอ่ะ ชิวจัด ต้นไม้ ผมลองคำนวณแล้วมันได้สองรอบนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสองรอบ อ่า มันก็จะหมด จากนั้นเราก็วางใหม่ โอเค โดนใบโดนอะไรไม่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีลูกน้องเรา เย็ดเค สุดจัดนะครับ เอาเรื่อง เฮ้ย ลงดันก็เอาอ่ะ ได้นะครับ ลงดันนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย ทำไปเล่นไป ดู ดู เอช พี ผมเด้งดิครับ โอ้โห สุด เหลืออีกหกด่าน ต่อไปเจอสะท้อนเลยนะครับ ผมบัฟก่อน ต่อไปเจอสะท้อนเลยนะครับเนี่ย เอ้า ไม่ตีให้ นี่เจอสะท้อนแน่ต่อมาปุ๊บ เป็นไงสะท้อน เฮ้ย ความจำผมน้อยว่ะ มันกระตุก กระตุกจัดๆเลยว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่โดนสะท้อนนะ ผมไม่โดนสะท้อนนะครับ โชคดีไปนะครับ กระตุกว่ะ ต้องขออภัยด้วย เฮ้ย นี่ไงสะท้อน ผมบอกแล้ว ไม่โดนรอบ รอบก่อนมาโดนรอบนี้นะครับ โอ้โห เกือบหลับนะครับ เกือบหลับนะ แต่กลับมาได้อยู่ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เย็ดเข้ เอาเรื่องเหมือนกัน เมื่อกี้โดนสะท้อนอะไรไม่รู้นะ วืบวืบวืบเลยนะครับ หลับเลยนะ น่าจะโดนสะท้อนตัวไหนไม่แน่ใจ อีกสองนะครับ อีกสองก็ผ่านแล้ว ง่ายมากครับ นะ ง่ายมากๆเลย เฮ้ย มันเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่วางตรงนี้เลย ไหน ปลูกผัก ปลูกผัก นี่เรา เราเดินมาตรงต้นไม้เราก็ได้ ล่อนมานะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะ ยืนนิ่งๆเลย ปล่อย skill ปาขวดอย่างเดียวนะครับ บึ้ม อ่า อีกครั้งเดียวก็หมด buff เป็นหนึ่งที นี่ไง ชิลจัด <laughs> โคตรดีอ่ะ เฮ้ย สบายจัดเลยนะครับเนี่ย ไวด้วยนะครับ ล่าบอสลงดันลงวอย เฮ้ยเหลือแต่ล่าบอสนะครับ ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวผมเอามาล่าบอสให้ดูแล้วกัน ปลาขวดนี่ผมว่าได้นะฮะ สบายเลยนะครับ จบ หวานเจี๊ยบ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ status ที่ผมอัพก็ประมาณนี้นะครับ ของสวมใส่ โอ้ ผมโดนถอดอาวุธตรงส่วนหัวนะครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ชิวๆนะครับ รูนจำเป็นก็ที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ สองรูน ไหนอ่ะ นี่รูนนี้แถวสามนะครับ โอกาสออก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หารูนนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็นรูนตัวนี้ นี่นะครับ เราจะปลูกต้นไม้ได้สามต้น อันนี้คือการันตีสามแถวเลยนะครับ โอ้โห ฝนตกแล้ว ผมต้อง ผมต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเสียงดังมากนะครับ เพื่อนๆก็แคปเอาเลยนะ มาตกอะไรตอนนี้ เย็ดเข้ อ่า บัฟรวม ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ